กักอุ่ยไต่เต็กซิงเจียอยู่อี่จู้สื่อหะเสียวเซ็งที่เกียงคังวู้กุยกิกเซียงก๊กไถ่มิ่งอังประชาชนอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เนื่องในโอกาส เทศกาลตรุษจีน ในปีพุทธศักราช 2565 หรือปีขาน อาตมาภาพพระอาจารย์จีนธนานัทจีนพจน์ ฉายา เย็นงี้ เลขานุการเจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย เจ้าอาวาสวัดมังกรกมลาวาส ขอ กล่าวคำอำนวยพร ให้สาธุชน ในนามของคณะสงฆ์จีนนิกาย ในนามของพระเดชพระคุณพระมหาคณาจารย์จีนธรรมสมาธิวัฒน์ เจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย อำนวยอวยพรให้สาธุชน พุทธบริษัทชาวไทยเชื้อสายจีน ทุกๆท่าน ขออำนาจคุณพระศรี พระรัตนตรัย ซึ่งมีองค์พระปฏิมาติกายหรือพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ที่ประดิษฐานอยู่ณวัดมังกรกมลาวาส แห่งนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย องค์เทพคุ้มครองดวงชะตา องค์เทพหมอฮูโตหรือหมอเทวดาและเทพพระเจ้าโชคลาภ และองค์เทพต่างๆที่ประดิษฐานอยู่ในวัด แห่งนี้ ขออำนวยอวยพรให้ทุกๆท่าน เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคือ เจริญด้วยอายุ ยืนยาว เจริญด้วยวรรณะผ่องใส เจริญด้วยสุขะ มีพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งกายและใจ และเจริญด้วยพละมีพละกำลังในการ ประกอบกิจการงาน และให้ทุกๆท่าน ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข ตลอดปีและตลอดไป